ทริปเนี่ยเราจะไปทำบุญทอดกฐินณสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับทริปนี้เราเดินทางไปกันทั้งหมดประมาณ 30 ท่านครับ ก็รับกระเป๋าเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเที่ยงกัน
อาหารเที่ยงกัน
แต่เดี๋ยวเราจะไป
ข้าวซอยอร่อย
ไหว้พระกันก่อน พอมาถึงเชียงใหม่ออกจากสนามบินเราก็จะไปนมัสการพระธาตุดอยคำกันก่อนครับ เราลงมาจากพระธาตุดอยคำนะฮะก็จะไปทานกลางวันกันที่ข้าวซอยฟ้าห้ามสาขา2ที่อยู่บริเวณ7ยอดเดี๋ยวเราออกไปก็ใช้เวลาไม่นานไม่เกิน 15-20 นาที หมูทอดครับอันนี้แหนมสด ครับสมาชิกทั้งหมดก็26 ท่านตอนนี้มาทานกันที่ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้าม จากนมัสการวัดพระสิงห์แล้วนะฮะเราก็จะไปที่วัดบ้านเด่นซึ่งอยู่ที่แถวแม่แตงกันครับจะไปที่นั่นเพื่อไปนมัสการหลวงปู่ใช้เวลาจากเชียงใหม่ออกไปก็1 ชั่วโมง เมื่อนี้เราก็ถึงแล้วเราจะมากินร้านปูอลาสก้าที่เชียงดาวกันครับ วันนี้ก็ผู้แสวงบุญทั้งหลายก็มาทานมื้อเย็นกันที่ร้านปูอลาสก้าเชียงดาวนะฮะ ครับหลังจากกินข้าวมื้อเย็นเรียบร้อยไปร้านปูอลาสก้าที่เรากินกันเนี่ยทุกคนก็อิ่มหมีพีมันแล้วก็นอนโรงแรมรีสอร์ทใกล้ๆวัดเพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไปทำบุญด้วยกันไปทอดกฐินที่วัดถ้ำผาปล่องกันครับคืนนี้ลุงก็ได้นอนห้องนี้ครับบรรยากาศห้องมันก็ดีนะจองไว้10 กว่าห้อง มาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้แวะไหว้พระ 2-3 วัดไปทานซีฟู้ดปูอลาสก้าแล้วก็นอนที่นี่เช้าเราทานอาหารเช้าแล้วเราก็จะขึ้นเขาครับจะไปที่วัดถ้ำผาปล่องเพื่อไปทำภารกิจคือที่เรามานี่คือจะมาทำบุญทอดกฐินที่วัดนี้ครับ คณะเราก็มาถึงแล้วครับ4รถตู้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นบันไดแต่ผู้สูงวัยก็จะมีเสลี่ยงขึ้นไปนะฮะทางขึ้นไปที่บนถ้ำผาป่องระยะประมาณสัก500 เมตร พร้อมนะพร้อมนะเดินเรื่อยๆเหนื่อยก็พักไม่รีบร้อนครับเดินท่องไปนะโมนะโมไปเรื่อยๆครับบันไดไม่ชันเดินตามสเต็ป ก็มาในช่วง200ขั้นแรกเหลืออีก300ขั้นบันไดครับ ก็ใช้เวลาเดินขึ้นเขา500กว่าขั้นนะใช้เวลาก็ไม่นาน20นาทีก็พักมาเรื่อยๆตามวัยคือเหนื่อยก็พักจนมาถึงบริเวณถ้ำของหลวงปู่ที่เคยจำพรรษาอยู่ที่นี่ครับคือวัดถ้ำผาป่องแต่ที่นี่เขาใช้เป็นว่าสำนักสงฆ์นะฮะ สนุกไหมครับ
สนุกมากเลย
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาเที่ยวกัน
ไม่ใช่เที่ยวดิเรามาทำบุญ
ทำบุญที่วัด
ถ้ำผาป่องจังหวัด
ถ้ำผาป่อง จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่เดี๋ยวนี้เรามาทำบุญกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็มาร่วมทอดกฐินที่วัดถ้ำผาป่องก็เจอแฟนคลับมาจากกรุงเทพเหมือนกันแต่มาคนละคณะกันนะฮะอันนี้ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านหลังในถ้ำนะซึ่งเคยเป็นที่จำวัดของหลวงปู่มาก่อนครับ บริเวณนี้ก็คือเตียงที่หลวงปู่ละหรือมรณภาพณบริเวณนี้ครับ ก็มีพุทธศาสนิกชนก็มาร่วมทำบุญทอดกฐินครั้งนี้กันมากมายเลยครับทั้งจากกรุงเทพและในตัวเมืองเชียงใหม่นี่แหละครับ
อหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโม
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังภันเต
อิ เต
สัปปริวารัง
สัปปริวาลัง
กฐินะทุสสัง
กฐินะทุสัง
สังคัสสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวาลัง
กฐินะทุสสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆาเหตวาตะ
อิมินาทุสเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อาทาลตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญโปรดรับ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญโปรดรับ
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ทั้งรับแล้ว
โปรดกรานกฐินด้วยผ้านี้
โปรดการกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์และความสุข
ประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
คณะที่หนึ่งคุณวีรพงษ์เอื้อจิตสุทธิชูไพบูลย์ 1,797,983 บาท คณะที่สองพลเอกทะลวงลนวรชาติ 324,236 บาท
สาธุ
คณะที่สามบริษัทคิงเฮิร์บเวิลด์1999 จำกัด 141,310 บาท
สาธุ
รวมยอดโดยประมาณ 2,263,529 บาทครับ
เมื่อคืนเราก็นอนที่เชียงใหม่หนึ่งคืน เช้าเนี่ยเราก็เช็คเอาท์ออกมานะฮะ ก็จะไปเที่ยวนอกเมือง แล้วก็ไปมื้อเที่ยง แล้วก็เย็นนี้บินกลับกรุงเทพครับ วัดต้นแก่นนะก็สร้างเป็นบันไม้สักโบราณ 400 ปีฮะก็เลยแวะมาดูมันก็วัฒนธรรมมันเก่าแก่ไปอีกอย่าง